คุณหายังไงคน ฮะ
ไหเงินไหทอง เออ เพิ่นว่าเฮ็ดแต่ผู้น่าจบ
มื้อนี้ มื้อนี้สรุปแล้วท่อน้ำแตกว่าไง
อืม
จะเอาม่วนแท้
เอาม่วนได้ไงเนาะ
หลายวันแล้วนี่ โอ้ แต่ไหนบอกเรื่องนี้บ่นะ
นี่ นี่ นี่บ่ได้มาออกอากาศ
ออกอากาศที่ไหน
บอกออกเลย
เห็นทั่วโลก
ขอยกกล้องได้วานซะ
เออ
เอาละบอก
เอาแค่นี้เด้อ เช็คเรียกก่อน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่ที่ไหน
บ่คนได้บอกได้ตอน บ่ท่าได้บ่ โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงานนำเพิ่น มื้อนี้เฮ็ดโตเติมนำเพิ่น หน้างานว่าซะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนว่าซะ เออ ก็คือเก่าอะเนาะ เฟซ เอฟ ซี คือเก่า
เอฟ ซี เอา โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณ